ฟลุค เกริกพล บุกไปหาลูกชาย น้องอชิ ถึงบ้าน2วันติดหลังโดนตราหน้าลืมลูกเมียเก่าโบชญาดา เป็นที่ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้ทางด้าน ฟลุค เกริกพลและภรรยานาตาลีเจียรวนนท์ เพิ่งได้มีลูกสาวตัวน้อยอย่างน้องนาตาชาที่ต้องบอกเลยว่าทางด้านพ่อฟลุค นั้นหลงลูกสาวแบบสุดๆเลยทีเดียว ออกมาโพสต์รูปและคลิปแบบถี่ๆจนเกิดกระแสดราม่าลืมลูกชายน้องอชิ ซึ่งเป็นลูกชายกับอดีตภรรยาโบชญาดานั่นเอง และจากสถานการณ์โควิด-19 ทำให้ทางด้านฟลุค เกริกพลทนความคิดถึงเอาไว้ไม่ได้บุกไปหาลูกชาย น้องอชิ ถึงบ้านพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่าคิดถึงอชิรวาทมากจนไม่ไหวละไปหาดีกว่าไม่เจอนานตั้งแต่เป็น โควิดการรักษาระยะห่างกับลูกนี่พ่อทำใจลำบากมากเกินไป Love you and miss you my baby boy ต่อมาทางด้านฟลุค เกริกพลได้โพสต์รูปภาพออกไปกลับมีชาวเน็ตเข้ามาเหน็บกลางอินสตาแกรมเอาไว้ว่า ขอบคุณนะคะที่ยังคิดถึงอาชีเห็นโพสต์แต่ลูกสาวขอบคุณค่ะ โหกว่าจะเห็นรูปพี่อาชิในไอจีพ่อฟลุคฮ่าฮ่าฮ่าชื่นใจแล้วค่ะ เห็นพี่ชายบ้างแล้วหลังจากเจอแต่สาวสวยคิดถึงน้องอาชิเหมือนกันค่ะ แต่ก่อนเป็นปาทองโกกับคุณพ่อเลย ล่าสุดทางด้านฟลุค เกริกพลก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพคู่กับน้องอาชิอีก หลังเจ้าตัวทนความคิดถึงไม่ไหวไปหาลูกชาย2วันติดโดยทางด้านฟลุค เกริกพลได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า พ่อทนไม่ไหวและคิดถึงมากมาเจอ2วันติดระยะห่างแค่นี้คงพอมั้งอีกทั้งทางด้านโบชญาดา ก็ยังได้เข้ามาคอมเมนต์ที่รูปของลูกชายและอดีตสามีด้วยอีโมจิรูปหัวใจ2ดวงอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยทีเดียว